หลายคนแปลกใจใช่ไหมตอนที่เราไปเชิญเพื่อนใหม่ของเราสักคนเข้ามาสู่ธุรกิจแล้วเอ๊ะทำไมเขาเขาไม่ทำเขาไม่ลงมือทำนะอะไรเลยนะเราอยากจะให้เขามาเรียนรู้อบรมแล้วก็ทำให้มีรายได้นะครับเขาอยู่ใน comfort zone ครับทุกคนเพราะว่า comfort zone เนี่ยครับคือโซนสบายนะโซนที่มีความรู้สึกว่ามั่นคงแล้วนะโซนที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ยุ่งยากครับมันรู้สึกว่าสบายใจนะไม่ต้องไปทำสิ่งใหม่ไม่ต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับไม่ต้องทำอะไรที่เราไม่เคยทำไอ้ความกลัวของคนคือทำอะไรที่ไม่เคยทำคนไม่ได้กลัวการชวนคนนะคนไม่ได้กลัว ธุรกิจนะครับแต่คนกลัวสิ่งที่เขาจะต้องไปทำสิ่งใหม่ซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อนนะอย่างนี้เขาเรียกว่า comfort zone นะครับอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีความรู้สึกสบายใจนะมีความรู้สึกอุ่นใจนะแล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียอิสระจากการที่เขาได้เพลิดเพลินนะครับจากการที่เขาได้ดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวอิสระพวกนี้เพราะถ้าเขาเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับบางทีเขาจ้องจัดสรรเวลาพวกนั้นเนี่ยมาให้กับธุรกิจเขายังไม่อยากสูญเสียไปนี่คือ comfort zone ครับ